สวัสดีครับผมพี่น้องครับพบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับบ่าวอีสานสายล่าครับมื้อนี้มากับเซียนพอดครับ เซียนพอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาตกปลาครับ
มายังก่อน
มาตกปลา
ตกปลาครับพี่น้อง มากับเซียนพอดครับมื้อนี้ว่าสิคือบ่เนาะ ต้องรอลุ้นครับผม เซียนพอด ใส่เหยื่อเฮา
นี่ครับเนี่ยห้ำครับ
เหยื่อครับนี่ ตกตะกร้อครับพี่น้อง มื้อเช้าบ่าวอีสานมาลองเบิ่งได้3ตัวครับหลุด2ปลาอีเก่งเนาะ แต่บ่ได้ถ่ายคลิปครับผม ก็นัดกับเซียนพอดไว้เนาะเซียนพอดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่นะครับผม
ครับ
แบตก็มีก้อนเดียวเนาะเดี๋ยวบ่าวอีสานสิถ่ายให้เบิ่งตอนมันถือครับ เดี๋ยวลุ้นเบิ่งเนาะบ่าว ลุ้นเบิ่งเนาะบ่าว
ครับ
บ่าวพอด ไป ติดตามครับพี่น้องมื้อนี้ว่าสิหมานบ่
ครับ ครับ โอ้ก็เบา เบาจ้ะ ติดเองเลย เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณนี้3อันนี้
ตัวห้องบัวหลายนะ มาเด็ด
แล้วเอาหนึ่งติดกัน ติดกัน เอาเลย เอาเลย เกมนับด้วย
บ่ได้ใส่ อย่าเฮ็ดเอามาเอามา
ดิน เอานี่ไป เดี๋ยวนี่
มันขาด เบิ้งออกไปนั่งไปนั่ง เดี๋ยวลุงเอง ศึกษาดูงานก่อนบักล่ะ เดี๋ยวไง จัดการเลย เดี๋ยวเฮ็ดเหยื่อให้
ไปไกลกว่านี่ อันนี้เอาเลย นี่ยัง
ลุงเองคันบอกอะ
เอาเลยเลย
มันสิบ่ได้มานำอีกเด้
สุดท้าย
มื้อหลัง
เอาเลยเลย
บอกบ่ฟัง
เอาเลยเลยลูกเกม ไปเลยเลย
ถอยบักลาขึ้นไปหุ่นห้องไปนั่ง รอปลากินตัวไป
นั่งลุ่ม โอ้ไปไกลแล้วครับ
รอปลากินเบ็ดเฮา
ปลานั่งปลาด้วย ถ้าปลากินละจะดึง เนี่ย
ก็สวัสดีอาจารย์ทุกท่านน้ำเนาะครับเนาะ ตกปลาครับมื้อนี้พาพี่น้องมาลุ้นเบิ่งครับ บ่าวอีสานก็เป็นผู้หนึ่งนะครับผมที่มีจิตใจชอบ ในการตกปลานะครับ แต่บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดครับมื้อเช้าได้3ตัวครับผม บักโดนจังกินครับ ว่าเปิดหมายไหม ผู้ประสักกับพวกเศษสวะหมู่นี้ครับมัน ลอยมาขวนเนี่ยครับ ก็เป็นหม่องที่บ่าวอีสานมาใส่ตุ่มแล้วครับผม ใส่ปลาเก้งรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวว่าได้ถ่ายรูปไว้เนาะมื้อเช้า เนาะเราติดตามเบิ่งครับมื้อนี้ครับเซียนพอดเนาะ
ครับ
ลุ้นเบิ่งครับผม เดี๋ยวอาจจะถ่าย มีปฏิกิริยา หลังนี้ครับมาหัน หลังกลางครับ
แต่อันนี้เป็นสุรินทร์นะครับ
เพื่อมันล้ม เราติดตามไปเรื่อยๆนะครับผม น่าจะถือพี่น้อง คือจังได
หยุดก่อนครับ
อย่าไปเฮ็ดอันนั้นน่ะวางหลายอย่าไปดึงขึ้นเด้อ อุ้ยหลุดพี่น้องโตบอกไง โอ้ย
หาวนะ
บ่อันนั้นมันบ่ได้ถือเอาไว้หันละ โอ้พี่น้องกากแท้ โอ้ยโอ้ย เบ็ดเบอร์7ได้ครับเดี๋ยว โอ้บอกไงครับเบิ่งหันเนาะ เซียนพอดนะ ลุงคือโง่ใช่ปะ
โอ้ครับ
โอ้ย
อย่าเป็นผมบ่เป็น
พี่น้อง
ตายดิเอาเบิ่ง
เอ้า รุ่นตัวไหมครับพี่น้อง
เดี๋ยว นี่
ตัวแรกรุดครับ
ตัวนี้ติง จะติงคอย
เงียบเลยครับพี่น้อง ปลาหลุดแล้วเสียเลยครับ ปลากับบ่หลายครับผมเป็นห้างๆครับ แม่น้ำมันแรงครับบ้านบ่าวอีสานเนาะมันขอนครับแต่ละปีเขาเจ้าตึกแห กลางม่องครับเนาะ มีน้ำมาใหม่กับปลากับบ่ค่อยหลายครับ เงียบเลยครับถ้าโดนเติบแล้วครับกับเซียนพอดสิได้เปลี่ยนเหยื่ออีกชุดครับ โอ้สิมีผลงานให้พี่น้องเบิ่งบ่เนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอ้าเดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งครับผม
นี่พ่อ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อย่าเด้อ รอบนี้ ทอดออก
ว้าว
พี่น้อง มาแล้วครับ ใส่ไง เดี๋ยวพอดออกจากกล้องนะ ยกโป้ให้พี่น้องเบ้างอ่ะ เยี่ยมครับ เอาเก็บครับผมแต้มแรก ใส่ไงครับผม
ใช้ง่ายแล้วครับ
สุดยอดครับ
โพสเองเลยวะ เอาเกมรับโพสเองเลย
ลงเงียอีกชุดพี่น้องสองคันนี่เงียบครับชุดแรก เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วครับ ลึกบ่ไกลเลยครับเนี่ย เพราะมันเป็นเรื่องอยู่นี่ครับเนี่ย เป็นเรื่อง คันดึกลงไปในโกนอ่ะมันก็สิไหลไปพุ่นครับเคยเฮ็ดเบิ้งแล้วครับ ฮะ ไกลๆก็ว่าแต่มันกินนะเซียนพอด
ครับ ได้ไก่ก็บ่เป็นหยังได้ไรปลาใน
เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อครับตัวนี้ เดี๋ยวดึงลงไป หลังจากได้ตัวเดียวก็เงียบเลยครับพี่น้อง มิดอิ่มซิมครับเป็นชั่วโมงนะ
อิมซิมครับ
นั่ง
ห้าวห้าวห้าว
เริ่มค่ำแล้วครับ แม่นสิได้ซ้ำนี่บ้านี่พี่น้องตัวเดียว
ต้องเปลี่ยนเบ็ดก่อนนะครับนี่
เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนเหยื่ออีกจักชุดนะครับผม ไปพาหลานกลับแล้วครับมันค่ำแล้ว มากับหลานนะ
เปลี่ยนกันนะครับ
อยู่ค่ำบ่ได้แล้วครับยุง
ยุงกัดต่อยเต็มครับ
นั่งดีๆมันนี่ไหลลงไปนะ
ผมมียากันยุงครับนี่ ผมมียากันยุง ยากันยุงก็เบิด
เงียบมิดอิ่มซิมครับพี่น้อง ปลาคือหน่อยแต่ว่า
ในตัวเดียว สองตัวนึง
ไม่เป็นตัวเดียวกันบุ กับที่มันหลุดเนาะ ก็น่าจะแมนแล้วคนละตัว
ตัวเก้าเลยล่ะ
บ่เห็นตอดเห็นหยังเลยครับ เงียบมิดอิ่มซิม
ต้องเปลี่ยนเบ็ดก่อนนะครับต้องเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ
ติดตามไปเรื่อยพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่ออีกจักชุดบ้างครับผม
เราบอกคือกับบ้านได้เลย
หลังนี้พี่น้อง
พลังนี้ ที่ห้าเอง
เบิ่งลุงเองจะจับมันจะตกน้ำ
ไปยังไปยัง เป็นพาอย่าง
โอ้ มาอีกแต้มพี่น้อง ใส่ไง เหมือนเดิม โอ้นั่งถาบักโดนเนาะเซียนพอด
แมน
<laughs> เหยียบคำพี่น้อง ฟ้าฝาสุดท้ายแล้วเด้นี่ เอาเดี๋ยวตกอีกเบิ้ง ติดตามไปเรื่อยผมซ้ำไปหาคำใส่นะ
ครับ ไม่ใช่สวัสดีครับ
เป็นแต่คือบ่เหรอ
สวัสดีครับ
พ่อกับแม่ครับ
คุณสาม
มาหาหลาน
ห้ามหลานลูกไส้
มา
มาลูกปะ โอ้ย
เอ๊ะอย่าไปเฮ็ดห่วย
มาแน่ดอกทีมงานขายญี่ปุ่น
ขึ้นมา
มาเอานี่มาเอานี่ตก
เดี๋ยวลุงสิให้มันเบิดเฮียก่อน
เออไป
อหย่างกุ้งเนี่ย
เอา
คือได้หน่อย
ลืมยาม
กุ้งบ่หลายเนาะ
มา
ไปละ
ลูกไปคุณยังพอปะ
บาย
โอ้ยบายลุงครับเบาลุง
ให้เซียนพอดกลับก่อนครับผมเดี๋ยวบ่าวอีสานลุ่นต่อก่อน
ครับผม
หาได้ยักแต้มครับ ไปบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับ
บาย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับลูกไป เออขอบคุณครับ ทีมงาน
ติดตามต่อไปพี่น้องเขา ไปเป็นยังไงครับนี่บรรยากาศยามแลงครับ ลำน้ำเสียวนะครับนี่ จังหวัดร้อยเอ็ดครับอำเภอเกษตรวิสัยนะครับผม ตำบลกูกาสิงนะครับ มันบ่ทันได้ถึงหนามันปานใดเนาะพี่น้องเนาะป่าท่านได้ลงครับ ต้องหนาวๆครับเดือนหนาพุ่นละพี่น้อง แต่ว่าคัน ชั่วโมงละโตครับ แบบนี้ โดนอยู่พี่น้องปลาบ่ทันได้กินปานใดเนาะ ช่วงปลากินจัดๆกันนะจะเป็นช่วงปลาลงครับน้ำลงพุ่นละพี่น้องเบิดฝน ช่วงนั้นครับ ทุกปีบ่าวอีสานเคยตกเนาะ แต่บ่ได้บายเบ็ดมา2 ปีแล้วครับพี่น้องนี่เพิ่งได้เล่นนี่แหละครับ เพิ่งได้เอาเบ็ดมาจับมุนเก้าเบิดเลยมองเบิด บ่ได้เบิ่งนะครับผม ปีกายก็บ่ได้ตกนะครับ เอ้าติดตามครับผม ตอนนี้ไปหาคำครับนี่มันจะได้อีกจักแต้มบ่รอลุ้นครับผม เอ้าพี่น้องครับ คำแล้วเนาะบ่าวอีสานก็ เก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็ได้แค่2 ตัวแล้วครับผม2 แต้มครับ ปลาห่างๆครับผม ชั่วโมงละตัว กินแต่ที่แหลกๆครับมันมีอยู่2ตัวมันมาเฝ้าเนาะ นี่ครับ2แต้มงามๆครับ บวกกับมือเสาอีก3แต้มครับผมเป็น5แต้ม พ่อได้ทอดครับ ใส่งามอยู่ครับนี่เนาะสำฟ้ามือนะครับ บ่ถือว่าหมานเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ปลาอาจจะบ่ทันได้เข้าครับต้องรอจักมือ2มือครับขันเหยื่อตะกร้อนี่ จังไดก็ เสียไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี่เป็นการตกปลาครับเปลี่ยนบรรยากาศลองเบิ่งครับผม หลังจากที่ยามตุ่มให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นการหาปลาคือเก่าครับ นี่ครับปลาอีเก่งเนาะ ตัวซ้ำฟ้ามืออยู่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจังว่ากันไหมเนาะถ้าชอบก็ คอมเมนต์ไว้ครับผมเดี๋ยวบ่าวอีสานสิมา จัดให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ มือหน้ามือไหนพุ่นละมือนี้ค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผม สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับ ที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปนี้ครับผม ขอให้พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ